This is Team 3,
จากทีม C เรากำลัง
heading to the pharmacy.
ใกล้ถึงร้านขายยาแล้ว เราเสียการติดต่อจากป้อมเดบูสแล้ว
Barcelona, Montpellier, and Dubuque,
บาร์เซโลนามองเบ อ
all gone in a day.
ริเยแล้วก็เดบูสโดนถล่มในวันเดียว
475K. That's almost 20 kilometers per hour.
44 กิโลเมตร หรือก็คือเดินประมาณ
Without stopping.
20 กิโลต่อชั่วโมงก็น่าจะถึง โดยที่ไม่หยุดนะ พวกนายมีเวลามากสุด
Man,
2 ชั่วโมงก่อนจะเอาล่ะหนุ่มๆ
count your breaths.
ใจเย็นหายใจเข้าลึกๆ
Nah, let him stress. It sharpens him up.
ไม่ละป ล่อยให้เครียดไป เลย จะได้มีสมาธิ
You're a piece of shit, Eloise.
เธอนี่มัน โคตรเฮงซวยเลยนะเอร้อยแต่นายยังรักฉันใช่ไหม
But you love me.
จีบกันตอนนี้ทำไมวะ
Looks like somebody lit the stove on in Fort Saint-Jean.
ที่นี่ไม่เหลือใครสักคนเลย
Everyone.
ปีนผ่านกำแพงนี้ไป ที่นี่คือฝรั่งเศส ทีมของเรามาสำรวจ มาตามหายา แล้วมาดูว่าป้อมยังเหลือคนอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่เหลือใครเลย เละเทะ
We've got company.
มีเพื่อนมาต้อนรับเพียบเลย
We grab those meds and we're gone.
ได้ยาแล้วรีบชิ่งดีกว่า
The first team could still be alive.
คิดว่าทีมแรกน่าจะรอดอยู่นะ
Keep your eyes open for Santa Claus, too.
ก็ดีเลยงั้นก็ระหว่างทางก็มองหาซานตาคลอสด้วยนะเผื่อเขาเอาของขวัญมาให้แซะ แซะสิแซะกันทำไมฮะ
I see the pharmacy.
เห็นร้านยาแล้ว
Shut him up!
Screamer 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 ฆ่ามัน เฮ้ยปืน assault rifle
Okay.
โอเคปืนนี้แหละปืนต้องการ ปืน tier 2ตรงนี้อยากมีระเบิดอ่ะน่าจะมีระเบิดติดๆแถวนี้นะ ค้นหาหน่อยค้นหาหน่อย ไม่มี
Going into the pharmacy.
ไปเถอะเข้าไปร้านยาแล้วเจเรมี่
Jeremy, pharmacy has been picked clean.
ยาถูกกวดไปจนเกลี้ยงหมดแล้วเหรอไม่เหลือเลย อีกคนหาเร็วทีม2รายงานมาว่าพบศัตรู ฝูงใหญ่กำลังมาแล้วพบร่างใครบางคนมาเซลนี่นะลองค้นตัวเขาดูตามหายาที่มีรหัสว่า CEF มาเซลอยู่ไหน สมาชิกทีมหนึ่งเหรอ
Swarm down. My pickpocket skills never fail.
แบม ทักษะการค้นกระเป๋าของฉันไม่ผิดพลาด พบศพอีกศพหนึ่งอยู่ด้านหลัง นี่เป็นสัญญาณไม่ดีเลย ชิ เยอะเยอะเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ
Swapping out!
ชิ เอานากิล้ม เรียบร้อยเลยครับ มาส่งคอให้ ดูทรงแล้วทีมหนึ่งไม่น่ารอดสักคนร้อยครับนากิรอเกิดนากิ อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะอย่างเยอะ ไปไหนพวกมึงไปไหนไปไหนมาทำไม นากิล้มว่ะ สองตัวละ มาละมาละ ปืนที4ปืนไฟ
Lurker! There!
ตัวทีพวก เกิดยังเกิดยัง ยังไม่เกิดเหรอ
Hold tight! I'm coming!
โอเคเกิดแล้ว เดี๋ยวก่อนอยู่นิ่งๆแป๊บนึง
Get on with it and search the bodies.
เจออีกศพแล้ว เดี๋ยวรีบค้นหาเลย
Jeremy, we need to check the church.
เจเรมี่เราจะเข้าไปในโบสถ์ ผมไม่เห็นด้วยนะพวกคุณไม่มีเวลาเหลือแล้ว
Our people are going to die.
คนของเราจะตายนะถ้าไม่มียา โอกาสรอดของพวกเขาคือ
The chances of survival are 50%.
50% ถ้าไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
Look what I got for you!
เราด้วยอย่าพึ่งเราด้วยรู้ด้วยในโบสถ์แม่งน่ากลัวว่ะมาถึงละเจอ ศพ
Got some!
ได้อีกกันแล้ว มาได้อีกกันไป
I hear a zombie pervert.
เจอยาแล้ว
Okay, done.
โอเคเ ยี่ยมทีนี้ก็มันกลับไป
Let's get these meds back ASAP.
ฮะอะไรนะ เสียงระฆังเหรอไป ทุกทีมสวอมกำลังจะมาแล้วรีบกลับฐานด่วน เดินทางไปทางทิศเหนือใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้พวกนายควรรีบนะ
Go! You'll get us killed!
ไปเหมือนกันพวกแม่งฆ่าพวกเราหมดเนี่ย ทีมสามพวกสวอมมันมาทางประตูทางทิศเหนือรีบหน่อย บ้าเอ้ย งานนี้น่าจะ ได้ป้องกันนะ
Lurker down. Not a moment.
รีบไปเร็ว เร็ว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  โอเคมาถึงแล้วเออหือที่นี่เละเทะมากทั้งรถถัง ทั้งอะไรวะ สร้างรถถังสร้างรถกู้ภัยเพียบเลย เอ้ยอยากได้ซีโฟวะมังงัดประตู ไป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 
I'm reloading!
ลง เอ้ย อะไรมีของไหม ไม่มีบ้างเปล่า แต่มัน
Who the fuck is guarding the north gate?
จะเลอะและทำไมไม่มีใครเฝ้าประตูทางทิศเหนือวะ ไม่มีคนเหลือแล้วเข้ามาทางในเถอะ ปล่อยประตูไว้ก็เหมือนฆ่าตัวตายเหรือเว้ย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนาทีสาม โลกแห่งซวยไปนี่ไม่เหมาะกับพวกเธอ
Italy is only a few days away.
Nonsense. No one leaves the French Riviera willingly. Machine gun locked and loaded.
อยากได้ auto โว้ยอยากได้ auto machine gun มีไหม มีอยู่
Come on.
เฮ้ยเดี๋ยวปืนนี้มัน
I'll take that.
เย้ หมดแล้วอุ้ยของตรงนี้เพียบ เอาไปไม่ได้เอาไม่ได้ รวยอยู่ข้างในล็อกเกอร์วะ
Don't make a sound.
มาแล้ว ช่างแม่งแล้วกัน มีโดรนให้กูไหมกล่องโดรนเอามานี่ ไม่ทำการแชร์โดรนไม่ได้ โอ้ยบูเฮียเออช็อต
That bull is down.
เจมาแล้วไหนมาตรงไหน
Reloading.
ตรงนี้ เร็วๆปืน ใครใช้ปืนตีจะเอาปืนไฟไปเผา
Going loud.
มาพวกเวน พวกเวนย่างสดแม่งเลย มาอย่าเข้ามาใกล้ เออ เอ้ยอย่ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามีปืนไฟนะเฮ้ย ไฟกันหมดแล้วปืนไฟกันหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วก็ยิงเอา หมดแล้วก็ยิงเอา แล้วก็ยิงเอาหมดแล้วก็ยิงเอา assault rifle กูสอยแม่งเลย
Swapping out.
มาเข้ามาเลย
You can't stop me!
ตายตายไปซะ ตายตายตายซะ เน้นยิงหัวเน้นยิงหัวจะปีนดิจะปีนไม่ให้ปีน หมดยังวะ โอเคหมดแล้ว
Hungry guests!
แขกผู้หิวโหยของเรากำลังมุ่งหน้ามาที่ถนนฮาร์เบอร์
Hold your ground!
โอเค มาอีกชุดมาอีก ชุด
Hell yeah!
ประจำ mortar
Enough game!
มาละมาละ mortar ด้านหลังอีก ใช้แม่งเลย เอ้ยร้อยลูกร้อยลูก โอเคเรียบร้อยตายติดไฟหน่อย
I'm empty! I was born for this!
ไม่กูวะมาเยอะมาก โดนยังอยู่ เยอะเยอะเยอะอย่างเยอะ แต่กระชุนก็ไป มาเลย
Special!
มาเลยพวกโอ้บูบูบูเอ้ยจักรน็อตจักรน็อตเรื่อง
Kill that special!
ไอ้น็อตล่วง โอเค Defense Point สำเร็จ เหลืออะไรให้ใช้บ้างเนี่ย พวกมันกำลังแห่มาที่อุโมงค์ตรงท่าเรือ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออช็อตมัน
Thank you.
Bomber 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 ทางไหน ใครล้มใครล้มบอดล้มบอดล้ม ชุบมันชุบมัน
You're not getting out of this.
เฮ้ยป้องกันตรงไหนวะ โอเคเรียบร้อย
Reloading.
ตายมันตายแล้ว เจเรมี่พวกเราหยุดการบุกของพวกมันได้แล้ว นี่มันก็แค่เวฟแรกทีม2ยังคงเสียหายอย่างหนักพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาอยู่ไหน เดินผ่านไปกูจูเลียมตรงที่จัตุรัส
Tell them we'll meet them there.
บอกพวกเขาว่าพวกเรากำลังไป จะโดดเหรอเฮ้ยจะโดดเหรอไปไปไป เสียงระฆังดังอีกแล้วไอ้เชี่ยคนไหนเป็นคนตีวะฮะ ชอบเรียกแขก ฮะไอ้พวกเวรเลย มาเยอะหนู
Almost there.
ทีม3อยู่ไหนแล้วกำลังไป พวก zombie อยู่เพียบเลยเว้ย ตามที่นีโรลอนรายงานมา พวกเขาบอกว่าไม่เคยเห็นการโจมตีของพวกสวอมแบบนี้มาก่อนนะ ตอนนี้พวกเขาต้องการพวกคุณนะ ตรงจัตุรัสกองทัพทิ้งอาวุธไว้ ที่นั่นเพียบเลยตอนพวกเขาถอยทัพ
I'll take that. Medkit here!
พวกคุณต้องช่วยทีม2กู้คืนมา
Swarm incoming!
สวอมมา
You shot me, I
ผมเบอร์
Lurker incoming!
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
About time.
ตายตายซะตายตาย ด้านหลังด้านหลัง
You can't stop me!
ปวดล้มอีกหาย ทางมันต้อง ชน
Swapping out!
เดี๋ยวด้านหน้าก็มีตัววะ ด้านหน้าก็มีเหรอฮะ ร้อยล่วง อะไรอะไรฮะ อุ้ย Screamer Screamer ร้องทำไมฮะร้องทำไม
Looks like that's it for now.
มาเร็วมาเร็ว ไปไปไป
Jeremy,
เจเรมี่เรากำลังเดินผ่านพิพิธภัณฑ์ห่วยๆนี่ไปแล้ว
through the shitty art museum. Searching.
ปืนเหรอ เดี๋ยวโอเคยังเต็มอยู่
Give me a sec.
บอทผม นึกว่าบอทแบตหมดแล้ว ไปไหนต่อ อ๋ออะไรทำอะไรของแกวะ นี่ เรียบร้อย เฮ้ยตรงนั้นมีของวะ เราถึงลานกว้างแล้วทีมสองอยู่ไหน นี่คือทีมสองพวกเราใกล้ถึงแล้ว เมื่อพวกคุณเห็นรถแวนให้จัดการ zombie ให้หมดซะ ส่วนหน้าที่เราคือการตัดล็อกเกอร์คลังอาวุธเอง พูดง่ายๆคือให้เราคุ้มกันทีมสอง ตอนที่พวกเขากำลังงัดคลังอาวุธทหารอยู่เจ๋ง นี่ไงคลังอาวุธตู้เขียวแล้วก็ หมายด้วยสีเหลือง อันนี้เนี่ยคือพวกมึงต้องตัดเหรอ
That's the end of that lurker.
ไม่มีไป
Do your thing, Auto Turret.
เอ้าป้องกันอีกแล้วเหรอ
Time to shred some Zeke.
โอเคแม่งเอ้ยต้องเป็นตานี้แหละอู้เดี๋ยวอยู่ เป็นออโต้
Defense kit.
ตรงไหนดีวะ
Look what I found.
Zeke meet auto turret.
มา
Auto turrets up.
พร้อมแล้ว ตรงนี้มีอยู่แต่เปิดไม่ได้อีเวนเอ้ย มีปืน100 นัดไหม มามันจะมูมันจากไหนเนาะ ดีเฟนต์ตรงนี้เหรอเอารถมารับโอเค
The van is here.
รถแวนมาถึงแล้ว ไล่พวก zombie ออกไปให้หมดมาแล้วตรงนู้น
Keep the Zeke open.
ปืนอยู่ตรงนี้ไอ้ยี่ไม่มีแล้ว โอเคมาแล้ว
I was born for this.
โอ้ยไหวปะเนี่ย
I'm surrounded.
เชี่ยมันแห่มันเยอะมาก โอ้ย
I'm fine. Get off me.
เจ็บหนัก ยิงมันยิงมัน เลื่อยเอาเลื่อยมา
Who has met?
อย่า หลบไปหลบไป ปล่อยโดนปล่อยโดน สุดขึ้นมาเวน
Everything will be all right. On your feet, soldier.
เอ้ยเลื่อยสังหารโหดเลื่อยสังหารโหด อู้จะตายแล้วจะตายแล้วขอฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว โอเคตาย Bomber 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 อู้
No longer a threat.
<laughs> กระจุย กระสุนใกล้หมด โอเคเรียบร้อยป้องกันสำเร็จ ทางสะดวกไปงานคลังอาวุธกัน ฉันต้องการคนคุ้มกัน มีกระสุนไหม นากิเห็นกระสุนไหมนากิต้องงานคลังอาวุธ4ตู้เหรอโอเคก็ได้รอเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายรอก่อนรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยเข้าด้วยพวกเราไม่ได้พกอาวุธมาเลยแต่หวังโดนเล่นแน่ โอเคเรากำลังตัด รีบเร็วรีบเร็ว เฮ้ยมันต้องเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เสียงล่อพวกมันให้มาโจมตีเรา งั้นมึงก็ระวังหลังให้กูสิโว้ยลาอู เราก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะ อย่าทิ้งพวกเราไว้นะ พระเจ้าเอ้ยช่วยเขาหน่อย โอเคใจเย็นใจเย็นพวกไม่ต้องห่วงเราไม่ทิ้งกัน แต่ทิ้งพวกเองแม่งโดน เปิดได้แล้วโอ้โหแม่เจ้าโว้ยอาวุธเพียบเลย ทีม3คนกล่องพวกนั้นคือรถเร็ว แม่งใช้กูอย่างกระทาสว่ะเอ้ยคุ้มกันให้แล้วว่าจะให้กูช่วยอีก จะพูดซ้ำทำไมรู้แน่รู้แน่ นะเปิดแล้วขนของเร็วโอเคจัดไป ฝากคุ้มกันตัวหนึ่งเลยนะนากิ เสียงยังดังวะ
Reloading.
เยี่ยมเปิดได้อีกตู้แล้ว 24ขนอาวุธเร็วโอ้ยแม่งเอ้ย
These boxes
กล่องพวกนี้มันเดินขึ้นมารถเองไม่ได้เว้ยคนมาเดี๋ยวนี้ไอ้พวกตูดมึก เปิดแล้วกล่องเต็มไปหมดเลย
Lurker!
เหี้ยมาอีกแล้ว เวรเหลือ2กล่องเร็วเร็วเร็ว กันเขาหน่อยคุ้มกันเขาหน่อย เติมกระสุนหน่อย โอเค มาได้สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอเคครบ รถตู้เต็มแล้ว ตัวคนกดตัวคนกด ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย มันล้ม
Time for a hezzy.
ต่อไปก็รอให้ทีมสองกูรถนะไปส่งคนเร็ว ช่วยเขาหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแม่งมาอีกแล้วมาเพิ่มแล้วช่วยทีมตัดเหล็ก
I feel much better with some
รีบไปดีรออะไรรีบไปเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
Reloading.
รออะไรของแกมาวิ่งเร็วไปไปรีบไปเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีว่างเปล่า โอเคขึ้นไปไปไปเอาเฮ้ยทิ้งพวกกูเลยเหรอ ผลอาวุธเสร็จสิ้นทีม3ฉันกำลังไปรับพวกคุณนะรอรอ โอเคยื้อไว้จนกว่าจะมีรถกู้ภัยมารับ โอเคจัดไปพี่
Swarm coming from the
แม่งฝูง zombie มาเพียบเลยเต็มถนน ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้งานนี้ ยื้อไว้
That's all you got?
ตายตายซะ
You can't stop me!
ตายซะ ตายตายไม่ให้เข้ามา ตายไปซะเป็นก้อนเนื้อไปซะไอ้พวกเวร ตรงนั้นตรงนั้น ตื่นเร็วเข้าสต็อก สต็อกเร็ว ไปแชร์บอทให้ แชร์บอทไป โอเคแชร์บอท ยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด ขึ้นรถเร็ว รีบไปเร็วเข้าฉันไม่ยอมตายเพราะการตัดสินใจของคนอื่นหรอกนะ กูตายเองกูเลือกตายเองโว้ย
Jeremy?
เจเรมี่เรากำลังกลับไป พวกเราสูญเสียการติดต่อจากป้อมนีโอรอนแล้ว เชี่ยเอ้ย สัญญาณสุดท้ายที่เรารับคือมีฝูงสวอมขนาดใหญ่กำลังบุกเข้ามาคิดว่าน่าจะไม่รอดนะ เราคงยึดฐานไม่ได้นะ
Nielon's missile cover is critical.
ต่อให้มีอาวุธพวกนี้ก็ตาม
We have to reach them.
แต่ป้อมนีโอรอนสำคัญนะพวกเราต้องไปให้ทัน